ขอพระคุณความรักจากพระบิดาเจ้าผู้สูงสุดอยู่กับพี่น้องในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้เติบโตฝ่ายวิญญาณทุกวัน ในการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์ด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า ผู้ทรงสถิตกับจิตวิญญาณของท่านและครอบครัวของท่านที่จะก้าวไปด้วยความเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูทุกครอบครัวอย่าได้ขาดสนขาดสิ่งใดในคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ และประพฤติสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ เพื่อจะได้รับพระพรจากพระองค์ ความรู้เพิ่มเติมในทางของพระเจ้า ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องในหัวข้อ ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า มีอยู่ สิบสี่ ประการด้วยกัน ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า สิบสี่ ประการว่ามีลักษณะอย่างไร ข้อที่หนึ่ง ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าบนสวรรค์นั้น ผู้เล่นดนตรีนั้นและผู้ร้องต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในชีวิต ที่ทรงนำในการร้องเพลงและทรงนำในการเล่นดนตรีของพระองค์ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่เพื่อไปที่ชอบใจของมนุษย์ แต่เพื่อชอบพระทัยของพระเจ้าบนสวรรค์ ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าด้วยวิญญาณของเขาข้อที่สอง ผู้เล่นดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้น ได้รับของประทานมาจากพระเจ้าจากเบื้องบน เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าให้เติบโตขึ้น เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักร ให้ฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรของพระองค์โตขึ้น และเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า สาม ผู้เล่นดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้น จะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในชีวิต ในการร้อง ในการเล่น มีการเจิมด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ว่าในการเยียวยาสมาชิก เยียวยาผู้เชื่อ ปลดปล่อยหนุนใจ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถตรัสผ่านทางเสียงเพลงการร้องเพลง เนื้อร้องต่างๆในเพลงฝ่ายวิญญาณของพระองค์ได้ หนุนใจให้กำลังใจปลดปล่อยจากผีมารซาตานได้และชีวิตผู้ที่ร้องเล่นนั้นต้องบริสุทธิ์ ถ้าไม่บริสุทธิ์สกปรกหรือทำบาปเบื้องหลังไม่สัตย์ซื่ออะไรต่อพระเจ้าก็ทำให้การถวายเครื่องบูชาการร้องเพลงการเล่นดนตรีนั้นไม่เป็นพระพรต่อที่ประชุมและอาจทำให้ที่ประชุมนั้นป่วยฝ่ายวิญญาณได้เช่นกันหากผู้เชื่อผู้นั้นอ่อนแอในฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้เชื่อใหม่ที่ยังไม่เข้าใจฝ่ายวิญญาณและอ่อนแอฝ่ายวิญญาณอยู่ก็ป่วยฝ่ายวิญญาณได้เช่นกันถ้ารับอาหารที่สกปรกและไม่ดีไม่ว่าจะผ่านทางการร้องเพลงหรือการเล่นดนตรีหรือการเทศนาการสอนการวางมือหรือการรับอะไรต่างๆผ่านทางการฟังการพูดการสัมผัสการเห็นการกินการดื่มได้เช่นกันเพราะว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในฝ่ายวิญญาณคนที่ไม่มีของประทานในการสังเกตวิญญาณหรือไม่ได้อยู่ฝ่ายวิญญาณจริงๆจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่ผู้เลี้ยงที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ที่บริสุทธิ์ชอบธรรมสัตย์ซื่อต่อพระองค์พระองค์ก็ให้เข้าใจสิ่งลี้ลับหลายๆอย่างและสิ่งเหล่านี้ได้ อันที่สี่ ดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้นผู้เล่นและผู้ร้องจะร้องเพื่อถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาโดยใช้เสียงเพลงดนตรีต่างๆถวายแด่พระเจ้าบนสวรรค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและอวยพระพรชีวิตของเขาและคริสตจักรของพระองค์และผู้เชื่อในพระองค์ด้วย อวยพระพรครอบครัวการงานผู้รับใช้ของพระองค์ได้ผ่านทางการนมัสการและเติบโตฝ่ายวิญญาณได้เช่นกัน ข้อที่ห้า ดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้นของพระเจ้าบนสวรรค์นั้นเป็นดนตรีที่มีการร้องเพลงการปลดปล่อยในฝ่ายวิญญาณได้ เพื่อให้ได้รับชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณกับผีมารซาตานที่รบกวนอยู่ทุกวันการทำสงครามอยู่ทุกวันปลดปล่อยจากปัญหาต่างๆความทุกข์ต่างๆในชีวิตได้ให้สมาชิกได้รับการปลดปล่อยให้ตนเองด้วยได้รับการปลดปล่อยโดยมีฤทธิเดชแห่งเสียงเพลงแห่งดนตรีซึ่งมาจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อที่หก ดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้นก็เป็นดนตรีซึ่งเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณให้เติบโตขึ้น ในพระเจ้าในคนฝ่ายวิญญาณเท่านั้น คนฝ่ายเนื้อหนังคนฝ่ายโลกไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ก็ไม่เข้าใจ แต่อาจจะสัมผัสได้ถ้าเขามีเซนส์ในฝ่ายวิญญาณ รู้ว่าดนตรีนี้การร้องเพลงนี้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจากมือสวรรค์จริงๆและมนุษย์ผู้นั้นสัมผัสได้และมีหลายคนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าบนสวรรค์ด้วยการนมัสการการร้องเพลงของพระองค์และมีอีกหลายคนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์การฟังคำเทศนาการต้อนรับพระเจ้าส่วนตัวหรือต้อนรับพระเจ้าผ่านทางผู้อื่นก็มีหลายแบบที่สามารถที่จะต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาช่วยในชีวิตได้ ถ้าถึงเวลาแล้วพระเจ้าทรงเรียกมารับใช้พระองค์แล้ว พระเจ้าก็จะสำแดงพระองค์ให้เขารู้จักพระองค์เองว่าพระองค์มีจริงเป็นผู้สร้างมนุษย์และโลกจริงๆเป็นการคืนดีระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะพระบิดาผู้สร้างพ่อผู้สร้างกับลูกที่หลงหายไปและกลับมาหาพ่ออีกครั้งหนึ่ง ข้อที่เจ็ด ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้นเป็นดนตรีที่เล่นที่ร้องเหมือนดั่งทูตสวรรค์ของพระองค์ซึ่งถวายเพลงให้กับพระเจ้าบนสวรรค์เป็นที่ชื่นชอบพอพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่เป็นที่พอใจของมนุษย์ ข้อที่แปด ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้นเป็นดนตรีที่ เล่นและร้องประกอบด้วยพระคุณความรักความเมตตาความบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งอยู่ในชีวิตของเขา ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทรงนำอยู่ ถ้าร้องมาจากเนื้อหนังก็ไม่เป็นพระพรให้ที่ประชุมและไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแต่ถ้าร้องออกมาจากวิญญาณถวายเครื่องบูชาที่ถูกต้องร้องมาจากจิตวิญญาณและความจริง ความจริงก็คือว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่เราร้องเพลงให้กับพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ ให้พระองค์พอพระทัยและอวยพระพรในการถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณแด่พระองค์ ข้อที่เก้า ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้นชีวิตของผู้เล่นและร้องเพลงนั้นต้องบริสุทธิ์เหมือนอย่างเลวีเผ่าเลวีอิสราเอลมีสิบสองเผ่าพระเจ้าเลือกเผ่าเลวีมาเพื่อ นมัสการพระองค์และเพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณแด่พระเจ้า เป็นผู้ที่ถูกเลือกไว้ในการนมัสการฝ่ายวิญญาณในวิหารของพระองค์ต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์เท่านั้น ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในชีวิตของเขา เพื่อพระเจ้าจะได้ได้รับพระเกียรติในชีวิตของเขา ไม่ใช่พระเจ้าเสียพระทัยหรือมีชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์ให้พระเจ้าทรงไม่พอพระทัยและตีสอน และไม่อวยพระพรได้ ถ้ามีชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์และมีชีวิตเบื้องหลังไม่สัตย์ซื่อไม่ชอบธรรมทำบาปต่างๆที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ก็ทำให้พระเจ้าทรงตีสอนได้ และไม่อวยพระพรฝ่ายวิญญาณครอบครัวชีวิตของเขาได้เช่นกัน ข้อที่สิบ ดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้น เป็นการเล่นการร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าให้พระเจ้าชอบพอพระทัยและอวยพระพรในฝ่ายจิตวิญญาณให้ผู้ที่ เล่นร้องนั้น ถวายให้กับพระเจ้าบนสวรรค์ถวายให้กับพระเยซูพระเมสสโปดก เหมือนดั่งทูตสวรรค์ ด้วยวิญญาณของเขาด้วยใจเขา ถวายด้วยสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดในชีวิตของเขาแด่พระเจ้า เพื่อให้พระเจ้าทรงโปรดปรานและอวยพระพรชีวิตของเขา และปกป้องดูแลจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง และเลี้ยงดูด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ในชีวิตของเขา ข้อสิบเอ็ดดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่ต้องนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงแด่พระผู้สร้างโลกผู้สร้างทุกสิ่งและสร้างมวลมนุษย์และสร้างเขามาเองเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ พระพเจ้าโปรดปรานการนมัสการมากที่สุดมากกว่าทุกสิ่งในโลก บนสวรรค์ก็มีการนมัสการอยู่ทุกวัน วงดนตรีบนสวรรค์อาจจะเป็นล้านๆซึ่งทูตสวรรค์เล่นอยู่ทุกวันถวายพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าชอบพอพระทัย เมื่อพระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์ก็ทำให้มนุษย์ชอบดนตรีเหมือนดั่งพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้าเหมือนดั่งพระเจ้า แต่เสียดายที่มนุษย์ทำบาปก็ทำให้เสื่อมพระสิริของพระเจ้า และมีความชั่วในโลกนี้ และอนาคตพระเจ้าก็จะล้างโลกและทำลายโลกนี้ซึ่งโลกใหม่ก็สร้างเสร็จแล้วมาแทนที่โลกเก่าใบนี้ หลังจากที่พิพากษามวลมนุษย์โลกแล้วผู้ที่ชอบธรรมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าก็เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ มนุษย์ที่ไม่ชอบธรรมทำบาปไม่เชื่อฟังพระผู้สร้าง ต่อต้านอะไรต่างๆก็ทำให้ ถูกโยนเข้าไปในบึงไฟนรกนอกประตูสวรรค์ถูกเผานิรันดร์พร้อมกับซาตานและสมุนของมันในอนาคต ข้อที่สิบสองดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นดนตรีที่เชื่อมความสัมพันธ์กับมนุษย์กับพระเจ้าด้วยความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณเชื่อมความสัมพันธ์กัน และดนตรีและเสียงเพลงนั้นก็สามารถที่จะได้รับพระคุณความรักของพระเจ้าได้ สัมผัสการเคลื่อนไหวของพระเจ้าได้ในฝ่ายวิญญาณ เมื่อเสียงเพลงและดนตรีนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจริงๆ ข้อที่สิบสาม ดนตรีฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นดนตรีการเล่นและการร้องที่บริสุทธิ์มีฤทธิ์เดชของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจจากพระองค์ถ้าเป็นมาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากเนื้อหนังรักษาคนป่วยได้ปลดปล่อยจากผีมารซาตานออกไปได้เป็นดนตรีที่มีสิทธิอำนาจจากพระเจ้าถ้ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆไม่ใช่มาจากเนื้อหนังและมาจากกิเลสตัณหาความเย่อหยิ่งผยองต่างๆเหมือนลูซิเฟอร์เหมือนพญามารที่เคยเย่อหยิ่งมาแล้วและตกจากสวรรค์มาแล้ว ถูกปลดออกจากตำแหน่งซึ่งเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าดูแลทีมนมัสการลูซิเฟอร์พญามารสุดท้ายก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งและกลายเป็นพญามารจนถึงปัจจุบัน เพราะเย่อหยิ่งผยองไปยึดสวรรค์ ก็ทำให้พระเจ้าทรงลงโทษไล่ลงมาจากสวรรค์ มาอยู่ในโลกล่อลวงมนุษย์โลกให้ทำบาปและทำลายซึ่งกันและกัน ซึ่งอีกไม่นานก็หมดเวลาของพญามารเพราะพระเจ้าทรงลงโทษซาตานและสมุนของมันโยนในบึงไฟนรกเผานิรันดร์เหมือนกัน พร้อมกับคนชั่วในโลกนี้ ข้อที่สิบสี่ ดนตรีฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านั้นจะมีเนื้อร้องเพลง ไม่ว่าเนื้อร้องเพลงนั้นหรือดนตรีนั้นมุ่งที่จะสรรเสริญเทิดทูนพระเจ้า ยกย่องยกยอพระองค์ในความรักในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในความเมตตาของพระเจ้าในฤทธิเดชของพระองค์ในการอวยพรในชีวิตของผู้รับใช้ของพระองค์อวยพรผู้เชื่อในพระองค์ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเท่านั้น เนื้อร้องเพลงและดนตรีฝ่ายวิญญาณของสวรรค์มีเพื่อยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเท่านั้น สำหรับพี่น้องคนใดที่พระเจ้าดลใจเล้าใจใส่ภาระใจหรือตัดผ่านในใจในการสนับสนุนพันธกิจพระเจ้ารักท่านเจ็ดสิบแปดในช่องนี้ ท่านสามารถที่จะถวายผ่านทางบัญชีธนาคารหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือพี่น้องสามารถถวายผ่านทางหมายเลขพร้อมเพย์ได้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน และ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนงานพันธกิจแห่งการหนุนใจพระเจ้ารักท่านมาโดยตลอด ขอพระเจ้าอวยพระพรชีวิตท่านครอบครัวท่านธุรกิจการงานของท่านและการรับใช้ของท่านให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสำเร็จ และมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และได้รับพระพรบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าบนสวรรค์ และขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณขึ้นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามกาลเวลาของพระองค์และยกชูขึ้นตามกาลเวลาของพระเจ้า ในเวลาที่เหมาะสมและสวยงามในเวลาแห่งการยกชูของพระเจ้าในชีวิตของท่าน ทำสิ่งใดให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกคน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พี่น้องสามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมในช่องพระเจ้ารักท่าน พันธกิจแห่งการหนุนใจและเสริมสร้างในการเติบโตด้านฝ่ายวิญญาณ เจ็ดสิบแปด หรือ God Love You เจ็ดสิบแปด ได้ตามนี้นะครับ และอย่าลืมกดคำว่าติดตาม และรูปกระดิ่ง เพื่อทาง YouTube จะได้แจ้งเตือนท่านเมื่อมีคลิปใหม่ลง และอย่าลืมกดคำว่าแชร์ เพื่อแบ่งปันให้กับพี่น้องหนุนใจพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกท่าน และอวยพรชีวิตและครอบครัวของท่านให้สำเร็จทุกคนครับ